สวัสดีครับวันนี้นะครับเราพามาดูไม้่วงโหรี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอหนองกีจังหวัดบุรีรัมย์กับพี่บุญโฮมนะครับสวนสวนของพี่บุญโฮมเลยตรงนี้มีเกษตรกรที่สนใจที่จะปลูกเนี่ยกี่ท่านครับอ่สี่ท่านครับสี่ท่านนะฮะปลูกเป็นปลูกเป็นสวนไปเลยครับจํานวนเยอะไหมครับที่ปลูกสี่ท่านรวม สี่คนนี่ก็น่าจะห้าร้อยหกร้อยต้นนะครับโอเคครับก็ถือว่าเป็นสวนใหม่ๆนะครับเป็นแปลงใหม่แปลงใหม่ที่ปลูกปลูกไม้ฮวงหลรีนะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนก็คือมันเป็นพยุงสายพันธุจีนนั่นเองเป็นพยุงถูกกฎหมายนะครับไม่ใช่พยุงผิดกฎหมายเหมือนพยุงไทยนะพยุงไทยเนี่ยตอนนี้ยังเขายังไม่แก้กฎหมายก็คือยังไม่สามารถส่งออกได้จริงพยุงไทยมันจะติดมติคลรม2551ห้านะครับห้ามนาเข้าและส่งออกอไม้พยุงรวมทั้งผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากไม้พยุงไทยทั้งหมด สรุปแล้วก็คือพยุงไทยมันส่งออกไม่ได้นะครับปัญหาเราก็เลยจําเป็นจะต้องหาพืชเศรษฐกิจชนิดใหม่นะครับที่มันสามารถส่งออกได้จริงนะครับและถูกต้องตามกฎหมายอันนี้เป็นสายพันธุ์จากจากที่ไหนครับจากหงมู่ครับที่ซื้อมาที่ที่สมเด็จกาลสินอ๋อหงมู่อำเภอสมเด็จจังหวัดกาลสินนะครับมีใบรับรองสายพันธุ์เรียบร้อยทุกอย่างีนะครับก็คือแนะนํานิดนึงนะครับว่าพยุงเนี่ย ตัวนี้มันเป็นพยุงถูกกฎหมายนะครับทุกต้นจะต้องขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรนะครับสํานักคุ้มครองพืชหรือไซเตสันเองนะครับไซเตสประเทศไทยขึ้นทะเบียนเรียบร้อยก็ประทับตาอันนี้คือขึ้นทะเบียนแปลงทุกต้นนะครับขึ้นทะเบียนทุกต้นเลยเป็นพยุงที่เราขึ้นทะเบียนกับบริษัทหงมู่เรียบร้อยนี่ก็มีใบรับรองสายพันธุ์นะครับทุกคนมีที่มาที่ไปถูกต้องพอเวลาเราปลูกไป10ปีเรียบร้อยนะครับเราจะตัดจะเราขออนุญาตตัดอีกทีนึงก็ขึ้นทะเบียนแปลงปลูกเพื่อการส่งออกนะครับอีกทีึ แล้วก็สามารถส่งออกได้เลยถูกต้องตามกฎหมายไปได้ทุกประเทศนะครับในโลกนี้สมาชิก183ประเทศนะครับเป็นสมาชิกของไซเตสซึ่งถ้าปลูกแล้วนะครับปลูกแล้วถ้าเราไม่มีใบอะไรสักอย่างเลยปลูกปุ๊บมันก็จะไม่สามารถส่งออกได้แต่ถ้ามีใบแบบนี้ปุ๊บเขาเรียกว่าถึงเวลาที่จะส่งออกไปยังประเทศจีนก็สามารถที่จะขอใบ C.O นะครับกับกรมวิชาการเกษตรได้นะครับ Certificate of Origin นะครับก็คือใบเนี้ยสำคัญมากเวลาจะขึ้นคุณจะตัดไม้แล้วขึ้นส่งขึ้นตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ขึ้นไปถ้าเรือแหลมชะบังจะขึ้นไปเนี่ยคุณต้องขอใบ CO c e นะครับ c t r t i o r i g t n of Origin ตัวนี้สำคัญมากเป็นใบที่ระบุต้นกำเนิดสินค้านะครับแดงต้นกำเนิดสินค้าว่ามาจากแปลงปลูกนะครับไม่ได้มาจากป่าไม่ใช่ไม้ที่ผิดกฎหมายมันเป็นไม้ถูกกฎหมายนะส่งออกได้จริงก่อนอื่นครับผมสอบถามก่อนว่าก่อนที่จะตัดสินใจปลูกไม้ไม้่วงหูลี่ตัวเนี้ยพี่บุญห o มไปรู้มาจากไหนครับไปศึกษาม,มาจากไหนฮะ ที่จปู่นะครับเพื่อศึกษาเห็นคลิปของคุณโต้งนี่แหละครับก็เลยเข้าไปดูไปศึกษาดูก็เลยลองจะปลูกดูครับแล้วค้นเข้าไปในนั้นเลยเจอไหมครับที่ว่าในตลาดมีตลาดพาไปดูตลาดจริงครับเห็นอยู่เฟอร์นิเจอร์อะไรพวกนี้ก็คือว่ามองดูแล้วว่าเอ้มันสิ่งที่เขาพูดมามันมันพูดมาจากความจริงมันน่าจะแล้วก็ครับแล้วก็เช็คดูแล้วว่าเออมันแพงจริงนะมันดีจริงนะมันมีจริง โอเคครับก็แล้วคนนี้ก็มาเล่าให้คนแถวนี้คุณบุญโฮมเป็นคนมาปลูกคนแรกเลยใช่ไหมฮะใช่ครับที่นี่ปลูกคนแรกแล้วพอเวลาคนอื่นฟังเนี่ยเขาเชื่อไหมฮะตอนแรกก็ทีแรกก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ครับไม่เชื่อเท่าไหร่เพราะคิดว่าประมาณไหนประมาณว่าไม้ตะกูยักษ์ประมาณอะไรหรือเปล่าเมื่อก่อนมันเป็นเป็นไม้ห่วงห้ามครับห้ามปลูกอ๋อเราคิดว่าเราคิดว่ามันเป็นไม้พยุงแล้วพยุงเนี่ยมันจะปลูกแล้วปุ๊บมันจะผิดกฎหมายมันจะลํามาก รบาก็ต<อ>ัดก็เลยไม่อยากจะปลูกกันแล้วพอศึกษาลึกๆจริงๆอ้าวต้องเข้าใจว่ามันพยุงมันมีหลายสายพันธุ์ใช่ไหมฮะ<ช>พยุงตัวนี้นะครับผมแนะนำอีกทีนิดน,นึงนะครับจากที่คุณบุญธงผมขยายความนิดน,นึงก็คือว่าพยุงเนี่ยมันเป็นไม้สกุลเดอร์บิเกียนะฮะสกุลเดอร์บิเกียตัวนี้นะครับที่เห็นที่ท่านเห็นอยู่ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเดอร์บิเกียออโดริเฟอร์นานะครับหรือไหหนานฮวงโหลี่ตัวนี้จะเป็นไม้ฮวงโหลี่นะครับในภาษาจีนเขาจะเรียกฮวงโหลี่ ตัวนี้มีต้นกําเนิดในประเทศจีนแต่เป็นสกุลพยุงแล้วแพงกว่าพยุงไทย15เท่าส่วนพยุงไทยนะครับที่คนเข้าใจผิดพยุงไทยเนี่ยชื่อเดอร์บิเกียโคชินชินเีดนะครับอันนั้นคือพยุงไทยเป็นสกุลเดอร์บิเกียเหมือนกันไม้สกุลเดียวกันแต่มันเป็นคนละตัวคนละชนิดนะฮะอันนี้ต้องเข้าใจให้ตรงกันแล้วก็ในเรื่องของกฎหมายนะครับตัวนี้มันมันติดบัญชี2ไซเตสนะครับไซตสไซตส,สก็คืออนุสัญญาบริการควบคุมสายพันธุ์พืชและสัตว์ที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์นะฮะแต่เขาก็มี ติดบัญชี2ก็คือคุณสามารถปลูกได้ตัดได้ขายได้และส่งออกไปยังต่างประเทศได้แต่ทั้งนั้นทั้งนี้คุณต้องมีเอกสารที่มาที่ไปของไม้ว่ามันมาจากการปลูกมันไม่ได้มาจากปา่าไม่ได้จากการไปลักลอบตัดมานะครับถ้าไม่งั้นคุณส่งออกไม่ได้เพราะฉะนั้นไม้่วงหวัวรีไม้ตัวนี้พยุงสายพันธุ์จีนเนี่ยมันไม่ผิดกฎหมายระหว่างประเทศแล้วก็ไม่ผิดกฎหมายไทยเพราะมันเป็นไม้ต่างประเทศนะครับมันไม่เคยมีในป่าเมืองไทยมาก่อนเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะมาทักไม่ได้ว่าเอาไม้ตัวนี้ คุณไปลักลอบตัดมาจากป่าหรือเปล่าเพราะมันไม่เคยมีในป่าเมืองไทยเพราะฉะนั้นตัวนี้มันเลยไม่เสี่ยงนะครับในการที่ต้องไปทะเลาะกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ทะเลาะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนู่นนี่นั่นตัวนี้มาจากการปลูกเรามีเอกาสารครบทุกอย่างแต่ต่างกันนะครับต่างกันกับพยุงไทยที่ท่านกลัวถูกต้องแล้วนะครับพยุงไทยเรื่องเยอะนะฮะก็คือเราต้องไปขออนุญาตขออนุญาตตั้งแต่ขออนุญาตปลตูกขออนุญาตตัดขออนุญาตขนย้ายขออนุญาตแปรรูปสรุปแล้วไม่รู้กี่ขอนะฮะขออนุญาตแต่ละอย่างและขออนุญาตแต่ละอย่าง ต้องใช้เวลาเป็นหลายกี่หลายเดือนหลายปีสรุปแล้วประชาชนทั่วไปไม่มีสิทธิ์ที่จะมาปลูกแล้วแปรรูปขายเองได้ในไม้พยุงไทยนี่คือทําได้ยากมากและที่สําคัญก็คือมันส่งออกไม่ได้นะครับสุดท้ายแล้วอันนี้แนะนํานะครับขยายความนิดหนึ่งตอนนี้เข้าใจตรงกันแล้วนะครับว่าตัวนี้มันปลูกแล้วผมดูแล้วนะตัวนี้อายุคุณพ่อเป็นคนดูแลใช่ไหมครับที่นี่คุณพ่อครับผมถามหน่อยว่าปลูกยากไหมมันก็นยากทีอ่ดอกเวลาแช่วางก็ ผมว่านันก็รักษาถรารักษาได้ก็ดีก็ดีงาม่คกับเนาะสรุปแล้วที่ปลูกมาเนี่ยเอ,เอาเฉพาะตรงนี้เฉพาะแปลงตรงเนี้ยตายกี่ต้นครับเปอร์เซ็นต์ตายเยอะไหม<า>ตอน,นที่ปลูกสิบประมาณนั้นสิบับต้นหน,นึ่ส <อา S 2> ิบจากจากเท่าไหร่ครับจากจำนวนกี่ต้นอ,อันนี้น่าจะร้อยหกสิบร้อยประมาณร้อยกว่านะฮะร้อยกว่าตายไปสิบต้นสิบต้นที่ตายนี่ตายมาเนื่องมาจากอะไรครับ มืกว่ามันเป็นครับไอ้อแม<ร>ลงไม่ใช่ครับน้ำปลวกปลวกอ๋อปลวกอย่างนี้นะครับเวลาปลูกเนี่ยผมแนะนํานิดนึงขยายความนิดนึงนะครับเวลาปลูกควรจะต้องมีฟูรดา,านนะฮะฟูรดา,านนิดนึงหรือลูกเหม็นนะครับใช้ลูกเหม็นลูกเหม็นก็ได้ลูกเหม็นนี่เป็นตัวไล่นะครับไล่ปลวกและแมลงคือมันจะมีผลดี2ด้านนะครับหนึ่งไม้นะครับที่เรามาปักน่ะดามไม้เนี่เราก็คือจะใช้ไม้ไผ่นะครับในการมาดาม การที่เรามีฟุรดานเนี่ยก็คือปลวกจะไม่มากินไม้ตัวนี้เพราะมันเป็นไม้แห้งที่มันฝังลงไปในดินนะฮะปลวกจะไม่มากินมันทําให้ไม้เนี่ยสามารถค้าได้ระยะเวลายาวนานไปถึงประมาณ1ปีครึ่งนะเราจะต้องดามไม้ค้าไม้ไว้นะครับเพราะว่าไม้ชนิดนี้มันเป็นพืชโตเร็วนะฮะมันเป็นพยุงสายพันธุ์ที่โตเร็วมากสังเกตดูนะครับอันนี้ปลูกมากี่เดือนแล้วฮะไมหกเดือนหร้กครับ6เดือนนะฮะผมหรือ8เดือนนี่ครับตัวนี้หหรือ8เดือนคุณดูนะครับ6หรือ8เดือน สำหรับผมนะครับความสูงนี่น่าจะอยู่ที่ประมาณเกือบ3เมตรนะครับ2เมตรครึ่งถึง3เมตรเราดูได้เลยนะครับ 6- กถึงแเดือนสูงได้ประมาณ3เมตรนี่ถือว่าเป็นไม้ที่โตเร็วมากนะโตเร็วมากนะครับคุณพ่อครับคิดว่าโตเร็วโตวเร็วไหมถ้ามันติดแล้วโตวเร็วอยู่กับโตเร็วนะววอ,อันนี้คุณพ่อใช้ปุ๋ยที่สุดไหนบ้างครับทาอะไรยังไงบ้าง<ม><ม>ดูแลผมไม่ได้ใช้แต่ผมใช้ฟาง ใช้ฟางมาคุมคนใช้ฟางคุมต้นใบเฉิดครับคือหนึ่งป้องกันพวกเกี่ยวกับวัชพืชจะมาแย่งอาหารวัชพืชจะเกิดว่าหน้าดินมันแห้งครับแล้วก็อย่างหนึ่งรักษาความชื้นนะฮะรักษาความชุ่มชื้นก็ดูนะครับสังเกตดูดีๆการที่โตเร็วนี่ไม่ใช่เรื่องอันนี้ก็คือน้ํานะครับความชุ่มชื้นช่วยเก็บรักษาความชุ่มชื้นฮะนี่ยังเปียกๆอยู่เลยเปียกๆอยู่อันนี้เป็นเทคนิคนะครับเทคนิคของทางอําเภอหนองกี่นะครับจังหวัดบุรีรัมย์ท่านใดสนใจที่อยากจะมาดูงานตรงเนี้ยพี่ พี่ให้ดูได้ใช่ไหมครครับได้ครับมายังไงครับท้ามาตรงนี้สามารถถามได้เลยครับว่าเส้นทางมาทางไหนอ๋อโอเคโอเคกันเบอร์โทรครับเบอร์โทรพีุ่ผม089ครับ086 1616ครับท่านใดสนใจสอบถามได้นะครับคนที่อยู่ในเขตนี้นะครับบางทีเราอยากจะไปดูงานที่ที่อื่นที่กาฬสินที่หนองคายที่นู่นที่นี่มันไกลนะครับถ้าท่านที่อยู่ในแถบจังหวัดบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษหรือว่านครราชสีมาใกล้ๆตรงเนี้ยมาดูได้นะครับตรงนี้ ติดต่อได้เลยนะครับอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะอันนี้อยากให้พี่ฝากฝากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับว่าตรงนี้ปลูกได้ผลไหมและน่าปลูกไหมนะฮะก็ทีแรกก็คิดว่าน่าจะปลูกยากเพราะมันเป็นดินทรายครับเขนี้มจะเป็นดินทรายหมดแต่ลองปลูกดูแลพ่อดูแลก็โอเคอยู่ครับถ้าดูแลดีๆแบบนี้นะครับดูแตกใบใหม่สวยงามมากครับโอไวออยู่โอไวคิดว่ามันน่าจะมีอนาคตไหมฮะไม้ตัวนี้ครับคิดว่าน่าจะมีเนาะเพราะว่าตอนแรก เขาเข้าใจว่ายางพาราปลูกไม่ได้นะครับแถวเอ็ดอีสานเนี่ยยางพาราปลูกไม่ได้แต่ตอนนี้นะครับนักวิชาการเมื่อก่อนนักวิชาการไทยเขาบอกว่าปลูกยางพาราแถวอีสานปลูกไม่ได้ผลหรอกแต่สุดท้ายมาอันนั้นคือความเชื่อนะฮะความเชื่อกับความจริงมันไม่เหมือนกันตัวนี้เช่นกันนะฮะในหลายท่านก็บอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมันจะลวงโลกไหมมันจะหลอกลวงไหมมันจะนู่นนี่นั่นไหมสุดท้ายมามันก็ปลูกได้ปลูกได้ผลได้เรียบร้อยก็คือถามว่ามันแพงจริงไหม เราดูดูง่ายนะครับพยุงไทยถามว่าแพงไหมมีเท่าไหร่ก็ลักลอบตัดกันเพราะอะไรมันมีความต้องการนะฮะตลาดจีนมีความต้องการอยู่ไอ้พวกที่ลักลอบนี่ก็ตัดไปก็ข้ามไปยังประเทศลาวข้ามไปเวียดนามมันก็ส่งไปจีนเหมือนเดิมนะฮะลำบากยุ่งยากขนาดไหนในเรื่องของกฎหมายผิดกฎหมายขนาดไหนเขาก็ยังตัดยังลักลอบกันอยู่เพราะอะไรครับเพราะมันมีค่ามันมีราคามันแพงนะครับในเมื่อพยุงแพงขนาดนั้นอันนั้นคือพยุงไทยแต่ถ้าตัวนี้เป็นพยุงสายพันธุ์จีนเองเนี่ยแพงกว่าพยุงไทย15เท่าเนี่ย ท่านก็ลองมองดูนะครับว่ามันจะมีอนาคตไหมสําหรับผมผมมองว่าปลูกอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าตลาดโลกต้องการตลาดจีนต้องการแล้วมันถูกกฎหมายควรจะต้องปลูกนะครับรีบปลูกเพราะว่าอย่างอื่นเราก็ปลูกกันมาหมดแล้วนะครับปลูกมาทุกอย่างละปลูกกล้วยปลูกอ้อยปลูกมันสำปะหลังปลูกยางพาราปลูกปาล์มน้ำมันปลูกมาหมดแล้วสาหรับในประเทศไทยนะข้าวเราก็ปลูกมาไม่รู้กี่ปีนะฮะปลูกมาไม่รู้กี่รุ่นปลูกไปปลูกมามันก็ยังอยู่เหมือนเดิมยังมีหนี้ทกศมีหนี้สหกรณ์การเกษตรเป็นหนี้กองทุนหมู่บ้านเป็นนู่นนี่นั่น เพราะฉะนั้นนะครับแนะนําให้เกษตรกรว่าคุณปลูกอย่างอื่นอยู่แล้วคุณปลูกไปแต่ว่าให้ปลูกตัวนี้เสริมให้ลดความเสี่ยงนะครับลดความเสี่ยงเพิ่มช่องทางในการที่จะทําเงินในอนาคตนะครับปลูกตัวนี้ไปมันมีอนาคตมันก็เหมือนกับเป็นการฝากเงินซึ่งทบต้นทบดอกนะครับแต่ละปีมีไรายได้เข้ามายสู่สวนเราเยอะมากก็คือ10ปีผ่านไปนะครับต่อไร่เนี่ยตัวนี้อยู่ที่ประมาณ1ล้านบาทนะครับต่อไร่อันนี้เราตีราคา ขั้นต่ำนะฮะตีราคาขั้นต่ําเลยว่าจากประเทศจีนเนี่ยราคาต้บบนละ5 0 0 0มื่นถ <TS> ึงหนึ่งแบาทในประเทศจีนไม้อายุ10ปีนะครับแต่สําหรับประเทศไทยผมตีหมื่นหนึ่งครับตีหมื่นหนึ 11, น่งเอาต่ำๆเลยต่ำๆเลยไม่ต้อง5 0 0ห0ื่นถึงแสนเหมือนเขาเราตีต่าๆแค่หมื่นหนึ่งไร่หนึ่งปลูก100ต้นนะครับสคูณสเมตรระยะ 4, 4, 4ี่คูณสเมตรเป็นระยะที่เหมาะสมที่สุดไร่หนึ่งหนึ่งร้อยต้นก็จะมีค่าอยู่ประมาณ1ล้านบาทเพราะฉะนั้นถ้าเราปลูก10ไร่10ไร่ก็คือ10ล้านบาท10ไร่10ล้านบาาทในเวล10ปี นะครับก็ไม่รู้ว่ามีพืชผลทางการเกษตรอะไรที่ปลูกไปแล้วได้เงินถึง10ล้านบาทในเวลา10ปใีในพื้นที่แค่1ิไร่ปลูกข้าวแล้วก็ปลูกมาแล้วเป็นไปไม่ได้แน่นอน10ล้านบาทหาเงินยังไงก็ไม่ได้10ล้านบาทถ้าคุณปลูกมันสำปะหลังยิ่งไม่มีทางนะครับ10ล้านบาทเป็นไปไม่ได้ใน10ปีให้เก็บเงินทุกปีปลูกทุกปีเก็บเงินทุกปีก็ยังไม่ได้ยางพาราเช่นกันนะฮะเพราะคุณจะต้องมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการต้องมากรีดนะฮะคุณไม่กรีดเองคุณก็ต้องไปจ้างเขาคุณต้องงมาาแบ่เ เพราะฉะนั้น10ไร่นะครับ10ล้านบาทเป็นไปไม่ได้แน่นอนในเวลาแค่10ปีสําหรับตัวนี้มันเป็นไปได้นะครับคือมันของที่มันมีราคาแพงดูแลไม่ยากคุณพ่อก็บอกแล้วว่าตัวนี้ดูแลไม่ยากนี่ขนาดไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะฮะไม่ได้ใส่ปุย๋ยถ้าใส่ปุย๋ยมันโตเร็ว,วกว่านี้อีกนะครับดูแลให้ดีกว่านี้โตเร็ว,วกว่านี้อีกสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณนะครับที่คุณโฮมนะครับแล้วก็คุณพ่อนะฮะที่กรุณาให้เรามาติดตามรับชมนะฮะเป็นความรู้กับเกษตรกรทางบ้านหลายๆจังหวัดนะครับคุณเห็นไหม เชียงรายแม่สายเชียงรายจนถึงยะาลานราธิวานนะครับแล้ววันนี้เราก็มาที่อีสานใต้นะฮะอีสานใต้ก็คือหนองกี่บุรีรัมย์นะฮะเมื่อวานเราก็พาไปที่บึงการวันก่อนเราก็พาไปที่อ,อุดรธานีหนองบวัวลําพูจังหวัดเลยไปมาหมดแล้วนะครับแล้วภาคกลางเราก็จะเจาะสรุปแล้ว เราจะพาท่านไปดูทุกที่นะครับในประเทศไทยแลกเปลี่ยนความรู้กันนะฮะให้เกษตร,รกรมีแนวคิดใหม่ๆว่าปลูกไม้ที่มีราคาแพงแล้วเราจะช่วยกันนะครับบริษัทหงมูมาดูแลนะครับดูแลในเมื่อเราส่งเสริมให้เกษตร,รกรปลูกเราต้องกลับไปดูแลไม่ใช่ว่าขายต้นกล้าแล้วตัวใครตัวเรานะครับไม่ใช่นะเพราะธุรกิจสําคัญของเรานะครับธุรกิจของบริษัทหงมูคือธุรกิจขายไม้ ถ้าคุณไม่ปลูกคุณจะมีไม้ตัวนี้ขายได้ยังไงเพราะว่าไม้ตัวนี้มันไม่เคยมีในป่าเมืองไทยมันเป็นไม้นอกนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมาส่งเสริมให้ปลูกก่อนเพื่อที่จะเป็นเป็นไม้เป็นไม้ออกไปขายส่งยังประเทศจีนประเทศจีนนะครับถ้าเขารับซื้อไม้เรียบร้อยปุ๊บเราก็นําเงินจากประเทศจีนกลับส่งมาให้พี่บุญโฮมกลับมาให้คุณพ่อเพราะเกษตรกร,รต้องได้นะฮะกลับมาเอาเงินคนประเทศจีนมากลับมาอย่างน้อย,อ,ยอ่า ทางบริษัทก็อยู่ได้นะครับแต่เกษตรกร80%นะครับรายได้80%ต้องตกถึงเกษตรกรนะฮะเพราะฉะนั้นมันมีไม่กี่พืชนะครับที่เราจะสามารถเอาเงินจากคนจีนมาได้มาเป็นหมื่นล้านแสนล้านเยอะๆนะครับแล้วกลับมาให้เกษตรกรโดยตรงโดยไม่ต้องผ่านใครไม่ต้องมีลงรับซื้ออะไรเป็นบริษัทใหญ่ๆของเราไม่ใช่บริษัทใหญ่ครับแต่เราทํางานคู่กับเกษตรกรนะฮะเราโตไปด้วยกันสําหรับวันนี้กล่าวขอบคุณที่กรณติดตามรับชมนะครับกร่าบขอบคุณมากสวัสดีครับ